ส่องเงินรางวัล นักตบสาวทีมชาติไทยหลังคว้าแชมป์เอเชีย เปิดตัวเลขเงินรางวัลของทัพลูกยางสาวทีมชาติไทยหลังคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิง ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ได้เป็นสมัยที่ สาม อย่างที่ทราบกันว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยผงาดคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ด้วยการเอาชนะทีมชาติจีนไปอย่างสุดมัน สามต่อสอง เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้าและ สิบหกต่อสิบสี่ ในเกมรอบชิงชนะเลิศที่จังหวัดนครราชสีมา การคว้าแชมป์เอเชียในครั้งนี้ของสาวไทย จะทำให้พวกเธอได้รับรางวัลตามประกาศคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ซึ่งระบุไว้ว่าตามหลักเกณฑ์การแข่งขันระดับนานาชาติที่ส่งแข่งขันโดยใช้คำว่าแห่งประเทศไทยในระดับชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย หากคว้าเหรียญทองจะได้เงินรางวัล หกแสน บาท เหรียญเงิน สี่แสน บาท และเหรียญทองแดง สองแสน บาท เท่ากับว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดคว้าแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม จะได้รับเงินรางวัลคนละ หกแสน บาท รวมทั้งหมด สิบสี่ คน เป็นเงินทั้งหมด แปดล้านสี่แสน บาท โดยที่ยังไม่ได้นับรวมกับเงินรางวัลที่สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยจะได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเจ้าหน้าที่ทีมโค้ชจะได้รับอีกจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เอสโคล่าหนึ่งในสปอนเซอร์หลักของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยยังมอบเงินรางวัลอัดฉีดอีก หนึ่งล้านบาท เช่นเดียวกับอุบลไบโอเอทานอลที่ได้มอบเงินสนับสนุนอีก หนึ่งล้านบาท อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ